จ้ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน คำว่า อวิชชานี่ อวิชชานี่แปลว่าอะไร คำว่าอวิชชาอวิชชานี่แปลว่าความไม่รู้ อะใช่อะแปลว่าไม่ใช่ไหม วิชาแปลว่าไม่รู้วิชา หรือพูดง่ายๆก็คือว่าโง่เขลาเบาปัญญา นะอวิชชาหรือเรียกว่า โมหะ โมหะคือความโง่ความหลงความไม่เข้าใจ นะก็เรียกว่าอวิชชาหรือ เดรัจฉานวิชาคือเราไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นวิชาที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราไปทำ ก็เลยเรียกว่าเดรัจฉานวิชา ถ้าเราไปถือปฏิบัติตามเดรัจฉานวิชา ก็เราก็จะกลายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาก็เลยเอิ้นว่าเดรัจฉานวิชา นะ อย่างเช่นบาปและบุญ บาปเราเป็นคนทำ กรรมเราเป็นคนก่อ บุญเราเป็นคนสร้าง เราปฏิบัติเองเราทำเองนะ คือสิรู้อยู่ดอกเนาะว่าบุญแบบใดเป็นบุญ บุญก็หมายถึงว่าเฮามีศีลมีธรรม เฮาทำมาหากินแบบซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรม เขาเอิ้นว่าบุญหรือที่เรียกว่าทรัพย์สินมีทรัพย์มีสินทรัพย์ที่เฮาได้มาแบบถูกต้องแบบศีลธรรม เพิ่นเลยเรียกว่าทรัพย์สิน บ่ได้ไปลักเขามาเด้บ่ได้ไปปล้นไปจี้ไปหลอกไปลวงไปต้มไปตุ๋นเอาของเขามาเป็นของตน เฮาหาเองคิดเองทำเองของเฮานั่นแหละ นั่นเพิ่นเอิ้นว่า มีศีลธรรม จึงได้ชื่อว่าทรัพย์สิน บาดแต่ที่นี่ถ้าหากว่าเฮาไปลักขโมยปล้นจี้หลอกลวงต้มตุ๋นเขามาแล้วนะ เฮาสิเอิ้นว่าทรัพย์สินได้บ่ เป็นสินทรัพย์ที่ได้มาโดยการฉ้อการโกงการทุจริตคอร์รัปชัน มันบ่เป็นศีลทรัพย์เด้ มันบ่มีศีลมันบ่มีศีลนั่นแหละ เขาเรียกว่า อธรรมหรือเรียกว่า สร้างบาปสร้างกรรม เนี่ยเขาไปลักขโมยปล้นจี้เขามาไปฆ่าลั่นฟันแทงเขามาไปปล้นก็ต้องไปฆ่าเขาบ่ให้ก็ฆ่าเอาน่ะเอาอาวุธไปปล้นไปจี้นั่น นั่นแหละบาปที่เขาทำกรรมที่เขาก่อ มันก็อยู่กับเฮาแหม มันบ่ได้ไปเกี่ยวข้องกับแนวอื่นเลยมันขึ้นอยู่กับตัวเฮาทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเฮาเบิดที่นี่บุญมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮา เฮาเฮ็ดเองทำเอง บัดนี้พอเฮามีบุญมีทรัพย์มีสินแล้วนั่นเฮาก็เลยนำทรัพย์สินนี่ไปตอบแทนบุญคุณ เพื่อเฮาสิบ่ได้ติดค้างบุญคุณของผู้มีพระคุณกับเฮา เรียกว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ที่เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้ใดมีบุญมีคุณกับเฮานั่นต้องแทนคุณกัน เขาก็เลยเอิ่นว่าความดีความงาม เรียกว่าธรรมความเป็นธรรม เพิ่นเลี้ยงเฮามาเฮาเลี้ยงเพิ่นตอบแหมก็เลยเรียกว่าธรรมแหม คือเงินภาษีอากรน่ะเพิ่นได้ขึ้นไปจากประชาราษฎร เพิ่นก็เอาคืนมาช่วยเหลือประชาราษฎรก็เอิ้นว่าเป็นธรรม ถ้าเฮาบ่ได้รับความช่วยเหลือ เฮาก็เลยไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมนั่นล่ะ แต่ที่ถ้าเพิ่นบ่เป็นธรรมแล้วเฮาไปเรียกร้องขอมันจะได้บ่ ไปขอเพิ่นมันสิได้บ่ถ้าเพิ่นบ่เป็นธรรม บ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ นะ เพราะฉะนั้น บาปกรรมเนี่ย บ่สามารถจะชำระออกได้ บาดนี้มีคนบางคนบางกลุ่มบางหมู่บางเหล่า บอกว่าจะทำพิธีล้างกรรมให้เฮา เฮาก็ไปเชื่อเขา เฮาก็ไปอาบน้ำมนต์ไปซื้อวัตถุเครื่องรางของขลังมาบูชา ว่าตัวนี้ล่ะสิล้างบาปล้างกรรมให้เฮาได้ เฮาก็ไปสร้างพระพุทธรูปเฮาก็ไปสร้างโบสถ์ว่าสิ่งเหล่านี้สิล้างบาปล้างกรรมให้เฮาได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าอวิชชา คือความโง่ โง่งมงายเขาเรียกอวิชชาคือความหลงหลงเชื่อเขานั่นคือความหลงเชื่อเขาว่ากรรมเขาสิล้างกรรมออกให้เฮาได้ บัดแต่ที่นี้ผู้ที่เขาบอกเฮาว่าเขาสิล้างกรรมให้เฮาไว้นั่น ให้เฮาได้นั่น คนคนนั่นแหละเขาเอิ้นว่าบ่มีศีลธรรม เพราะหยังเพราะกรรมมันล้างออกให้กันบ่ได้ มันล้างกรรมออกให้กันบ่ได้ เขาก็ใส่เวทมนต์คาถาพระพุทธเจ้าเนี่ยคาถาไปสวดไปท่องอิติปิโสนั่นนี่นี่ ว่าสิมาสวดแล้วก็ ปูดปูดเป่าลง สู่หัวจิตหัวใจเฮาสิล้างบาปล้างกรรมให้เฮาได้ไปอาบน้ำมนต์น่ะ เขาอาบเป็นแม่น้ำอกคงคาแม่น้ำเจ้าพระยาก็ล้างบาปล้างกรรมให้เฮาบ่ได้ นี่แหละเขาเอิ้นว่าอวิชชาคือความโง่งมงาย ที่ไปหลงเชื่อ คนอื่นเขาที่เขามาหลอกลวงเราก็เลยเรียกว่า อวิชชาเดรัจฉานวิชาหรือวิชามารหรืออธรรมมันเป็นตัวเดียวกัน เพราะบาปกรรมเขาทำเองเขาสร้างเอง มันบันทึกไว้แล้วอยู่ในหัวจิตหัวใจของเฮานั้น เฮามีบาปแล้วบัดนี้เฮาเคยสร้างบาปมันสิหยามเด้ สร้างกับผู้นั้นสร้างกับผู้นี้หลอกลวงผู้นั้นต้มตุ๋นผู้นี้ไปเรื่อยๆบัดนี้ สิบ่สามารถตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้เด้มีแต่สิเอาแหมมีแต่สิเอาสิหอบสิกอบสิโกยทรัพย์สมบัติผู้ใดมีผู้ใดมีแย่งเอาแย่งเอาแย่งเอาคนเห็นแก่ได้คนเห็นแก่ตัวเผลอๆสร้างบาปสร้างกรรมก็พ่อแม่ หลอกลวงพ่อแม่ต้มตุ๋นพ่อแม่ลบขาลั่นฟันแทงพ่อแม่แย่งเอาทรัพย์เอาสมบัติเอากับพี่กับน้องนี่เขาเอิ้นว่าคนบ่มีธรรมบ่มีศีลบ่มีธรรมบุคคลเหล่านี้จะบ่ชอบการให้ทานจะบ่ชอบการซอยเหลือไผจะชอบแต่ หาของเข้าบ้านตนเอง แม้กระทั่งนักบวชนักพจน์อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ก็หาแต่ของเข้าบ้านตนเองไปบวชแล้วไปบวชนี่ก็ไปหาซื้อเอายศ ไปซื้อเอาตำแหน่งเพราะอย่างถ้ามียศมีตำแหน่งเรามันซ่องมันสิหลาย มันก็ซื้อเอาลงทุนในจักหน่อยเพราะว่าหว่านพืชก็ต้องหวังผล มันก็เลยมีตั้งแต่หอบกอบโกยมันก็เลยบ่มีธรรมแม้กระทั่งอยู่ในศาสนาก็บ่มีธรรมมีแต่อธรรมเขาเรียกว่าอธรรมนำไปสู่นรกนี่แหละที่บ้านเมืองเฮาไปเสือไปยึดไปถือตามผู้ที่เขามาหลอกมาลวงเฮาน่ะมาแอบอ้างศาสนาหากินอยู่ในศาสนานั่นน่ะ นี่เฮาไปหลอกไปหลงเสือแบบนั้นน่ะเฮาไปหลงเสืออธรรม ก็เลยพาเฮาลงสู่นรกบ้านเมืองเฮาปฏิบัติกันแบบนี้ทั้งหมด บ้านนี้บ้านเมืองเฮาก็เลยกลายเป็นนรก เข้าใจบ่ นี่แหละคือนรกที่แท้จริงตอนนี้กำลังเป็นนี่ขาลั่นฟันแทงพ่อแม่ นี่เอารัดเอาเปรียบพ่อแม่เห็นแก่ได้เห็นแก่โตอยากได้แต่มูลแต่ทรัพย์แต่สมบัติของพ่อแม่ลักขโมยปล้นจี้เอาฆ่าเอาอยากได้รูปประกันบ่อยากได้นั่นนี่ฆ่าเอาลบล้าฆ่าลั่นฟันแทงเอานี่เขาเอิ้นว่าคนบ่มีศีลธรรมคนบ่มีธรรมคนไปยึดถืออวิชชาเดรัจฉานวิชาหรือว่าอธรรมนี่แหละ จึงเป็นแบบนี้บ้านเมืองเฮาจึงเป็นแบบนี้พอเฮาไปถืออาธรรม ถ้าว่าสันพระพุทธเจ้าเพิ่นสิเอิ้นว่าเดรัจฉานวิชาบ่ บัดนี้เฮาก็มีเต็มบ้านเต็มเมือง บ้านเมืองเฮาก็เลยมีแต่เดรัจฉาน เดรัจฉานก็คือสัตว์พวกเดรัจฉานเวลา มีตั้งแต่สิหาลักขโมยปล้นจี้กินนั่นสัตว์เดรัจฉานนั่น มันอย่างเสือ สุนัขจังซี่ มันไปหาขโมยกินนั่น ลักขโมยปล้นจี้ทุจริตคอร์รัปชันเป็นลักษณะ คือว่าปฏิบัติตนไม่พ้นเสือก็จะเป็นเสือไม่พ้นหมาก็จะเป็นหมาไม่พ้นแมวก็จะเป็นแมว ไม่พ้นสัตว์เดรัจฉานก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉานเฮาเป็นคนแล้วนั่นเฮาก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามทำนองคองธรรมของพระเจ้า บาปและบุญนั่น มันถอดถอนออกบ่ได้ เฮาสิไปถอนบาปแล้วเฮาสิไปเสริมบุญมันเสริมบ่ได้ ถ้ามีผู้ใดบอกว่าสิเสริมบาปเสริมบุญให้เฮานั่น เขาตั๋วเฮาแล้วเพราะว่าบาปบุญเฮาเฮ็ดเองเฮาทำเองเฮาสร้างเองเฮาปรุงเองเฮาแต่งเอง เฮาก็ได้เองได้ของเฮาเองคุณบาปกับคุณบุญนี่เขาสิตามเฮาไป ตามเฮาไปกี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ตามไปดูแลเฮา ไปสนองคุณสนองบาปสนองบุญให้เฮาคุณบาปคุณบุญนั่น บ่มีผู้ใดอาจสามารถจะได้ลบล้างออกให้ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ลบล้างออกให้บ่ได้เพิ่นจึงต้องมาสอนเฮา ว่าอย่าสร้างบาปอย่าสร้างกรรม ถ้าหากว่าเพิ่นล้างออกให้เฮาได้นั่นเพิ่นก็ต้องบอกว่าสร้างบาปโลดสู พวกหมู่สูสร้างบาปกันหลายๆโลดมาหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสิสิทธิ์น้ำมนต์ เอาคาถาพระพุทธเจ้าไปเอารูปปั้นพระพุทธเจ้าไปเด้อเอาไปกราบไหว้บูชาอยู่บ้านเด้อ นี่สิล้างบาปได้เพิ่นก็ต้องสอนแบบนั้น แต่บัดนี้เฮาสอนผิดเพี้ยนออกจากคำสอนของพระพุทธเจ้า เฮาบอกว่าไปสร้างพระพุทธรูปไปซื้อพระพุทธรูปนี่สิล้างบาปล้างกรรมได้ สร้างโบสถ์วิหารเจดีย์เด้อไปกราบกระดูกพระพุทธเจ้าเด้อเนี่ยสิล้างบาปล้างกรรมได้นี่คือสอนผิดทาง เมื่อสอนผิดทางแล้วเฮาก็เดินผิดเส้นทางเมื่อประชาชนเดินผิดเส้นทางแล้วมันก็เลย พากันไป สู่อเวจีไปสู่นรกอเวจีนั่นแหละ บ้านเมืองก็ขึ้นอยู่กับคนแม่นบ่ ถ้าบ่มีคนก็บ่มีบ้านบ่มีเมืองแม่นบ่ ที่นี่คนกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเบิดแล้วนะเป็นจั่งใดบ้านเมืองมันสงบสุขร่มเย็นบ่ละบาดนี่เฮาสิพากันไปนั่งสมาธินั่งสวดเสกให้บ้านเมืองสวดข้ามปีข้ามภพข้ามชาติให้บ้านเมืองเฮาเนี่ยสงบสุขร่มเย็นมันสิเป็นไปได้บ่ในเมื่อเฮาปฏิบัติไปในทางที่บ่ดีแล้วเฮาสิไปสวดมนต์ไปเสกไล่สิ่งที่บ่ดีออกมันออกได้บ่ ให้พิจารณาเบิ่งแล้วบัดนี้เฮาก็สิว่าสิเอาคาถาหยังล่ะเสกออกเอาคาถาหยังล่ะเสกเข้า เสกบุญเข้าไปให้กันก็ได้จะเป็นคักจะเป็นเก่งหลายเก่งกว่าพระพุทธเจ้าหลาย นี่แหละจังว่ามันบ่สามารถสิให้บ้านเมืองสงบสุขบ่สามารถสิดำเนินเข้าสู่ยุคศรีวิไลได้จังไดก็เข้าไปบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะนั่นมันเป็นหนทางไปนรกมันสิไปสู่ยุคศรีวิไลได้จังไดพากันไปถืออาธรรมเดรัจฉานวิชาอยู่จังซั่นมีแต่เขาไล่ฆ่ากันปืนอาวุธอันหอมมาแต่ไสคือเอามาฆ่ากันคือเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ย คือบ่เป็นบ้านเป็นเมืองที่สมกับว่านับถือศาสนามีศาสนามีครูบาอาจารย์มีพระสงฆ์องค์เจ้าเต็มวัดเต็มว่า บัดแนวทางปฏิบัติคือมีแต่แบกปืนไล่ฆ่ากัน ไปเอามาตั้งแต่ไสปืนซื้อมาหลายแท้ ปานว่าอยู่ในป่าในดงปานว่าคนบ่มีศีลมีธรรมบ่มีศาสนาโลดเห็นบ่ นั่นแหละเพราะว่าเฮาไปถือวัตถุเฮาไปถืออธรรมไปถือเดรัจฉานวิชา ครูบาอาจารย์ก็มีแต่หาหลอกหาลวงหาต้มหาตุ๋นกินรดน้ำมนต์ตรงนั้นเสริมดวงตรงนี้เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่โอ้ยคิดหาตั้งแต่วิธีการว่า สิเอาจังใดเฮ็ดจังใดจังสิได้เงินได้ทองหลายๆสิหอบสิกอบสิโกยเอาหลายๆนี่แหละเขาเอิ้นว่าตัวบาปเพิ่นจึงบอกว่าตัวบาปนั่นตัวบุญนั่นคือหัวดำก้นกาลตัวบาปนั่นคือหัวโลนห่มเหลืองให้เฮาคิดพิจารณาเฮาจะถือศาสนาบ่แม่นว่าเฮาถือพระสงฆ์อย่างเดียวบ่แม่นเฮาถือโบสถ์วิหารเจดีย์อย่างเดียวบ่แม่นเฮาจะไปถือเอาว่าเพิ่นมีใบสุทธิอย่างเดียวเฮาต้องเบิ่งตามที่ว่าเพิ่นปฏิบัติได้ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าบ่ แล้วเฮาก็จะได้เลิกในการไปเชื่อว่าบาปบุญนี่มันเสริมให้กันได้มันสะเดาะ กรรมสะเดาะเวรออกได้เฮาก็จังสิได้หยุดสร้างบาปมวลมนุษย์ทั้งหลายจังสิได้หยุดสร้างบาปสร้างกรรม อันนี้มีความเชื่อว่าบาปสะเดาะออกได้ เก่งกว่าพระพุทธเจ้าอีก บัดนาทีนี้คนก็เลยพากันสร้างแต่บาปแต่กรรมโอ้ขอให้ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้สมบัติไปลักขโมยปล้นจี้เอา ผู้ใดมีโอกาสมือยาวสาวเอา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  เต็มบ้านเต็มเมืองกองพะเนินเทินถึกอยู่ก็บ่ยอมเอาออกมาเสียสละซอยเหลือเกื้อกูลกันบ่ยอมว่าสิไปไถ่ถอนเอาประเทศชาติบ้านเมืองคืนมาไม่หาหอบหาโกยผู้ใดโกยได้โกยเอาโกยได้โกยเอาหลอกเอาหลอกเอาต้มเอาต้มเอาตุนเอาตุนเอา นี่มันจึงบ้านเมืองมันจึงกลายเป็นนรกหมกไหม้ทุกคนก็เลยเป็นทุกข์เดือดร้อนรวยปานใดก็เดือดร้อน ภัยต่างๆจึงเกิดขึ้นบ้านเมืองก็สิล่มจมหายนะจะบ่เหลือแม้กระทั่งชื่อเสียงเรียงนามว่านี่แหละคือประเทศไทยนี่สิบ่เหลือ ขนาดว่าเป็นเมืองพุทธขนาดว่าเป็นเมืองที่มีวัดวาอารามหลายที่สุดเป็นเท่าใดล่ะพระก็หลายหลายนั่นแหละเขาจะไปถือความเป็นพระอยู่ที่ผ้าเหลืองอย่างเดียวอยู่ใบสุทธิอย่างเดียว ให้เขาถือถึงแก่นจิตแก่นใจของเพิ่นเพิ่นได้ถือธรรมะของพระพุทธเจ้าบ่เพิ่นออกบวชมานั่นเพิ่นบวชมาเพื่อที่จะหาทรัพย์สมบัติมาสนองกิเลสของตนเองบ่หรือว่าบวชมาเพื่อสิลดละปล่อยวางเฮาก็เห็นอยู่เฮาก็ พิจารณาเบิ่งเอาเองก็แล้วกันโอเคก็เอาไว้เพียงแค่นี้ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสมหวังสมปรารถนานะจ๊ะ
โอ้ยละนอ ฟังเอ้ย ฟังเสียงลมพัดตองใบตองหายดังยาวยาว พี่คุณขอส่งข่าว บอกให้เจ้าพี่น้องเอ้ ได้เห็นหู แม่น ปองทางเด้นอ โอ้ยนอ โอ้ยนา ลานา บัดนี้ฟังเอาถอนคำสอนโลกแบบใหม่ ไผบ่ฮู้เขิงแก้วสิหอนคน